กรรมสมังพลังไม่มีอำนาจใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้เลยในสามแดนโลกธาตุถืออำนาจแห่งกรรมเป็น,ปน,ปน,ปนสำคัญมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเราเป็นลูกสาวพูดจึงขอให้เขาโพกกรรมคำว่ากรรมคือการกระทำการกระทำนี้เรียก <c oughs> ว่ากับความดีการกระทำชั่วเรียกว่าทำบาปทำชั่ว ให้พากันระมัดระวังความดีความชั่วนี่แหละจะเป็นเครื่องติดแนบในจิตใจของเราในปัจจุบันและพบชาติต่อไป <c oughs> ถ้าไม่พ้นจากนิเลตัณหาตัวตัวพาให้เกิดให้ตายพาให้ดีให้ชั่วจะเมื่อไหร่ต้องหมุนกันไปกับดีกับชั่วตลอดไปอย่างนี้จงให้พากันเค <c oughs> ารพก,กรรมที่ว่านัตถิกร,รมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจได้